Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามกันนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับ Vocabulary My Family นะคะคำศัพท์สมาชิกครอบครัวค่ะ แต่เอ๊ะ My Family ครอบครัวของเราจะประกอบไปด้วยใครบ้างนะ ก่อนที่จะไปดูคำศัพท์นะคะเด็กๆ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนนะคะ ในเล่ม English Exercise ค่ะ หน้าที่ 138 ถึงหน้าที่ 139 ดูไปพร้อมๆกับคุณครูแป้งนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์ My Family กันค่ะเด็กๆ เด็กๆออกเสียง สะกดคำ ดูความหมาย ไปพร้อมๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ คำศัพท์แรกนะคะ เราไปดูกันค่ะ Grandfather grandfather แปลว่า คุณปู่หรือคุณตาค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ G R A N D F A T H E R grandfather grandfather คำต่อไปค่ะ grandmother grandmother แปลว่า คุณย่าหรือคุณยายค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ G R A N D M O T H E R grandmother grandmother คำต่อไปค่ะ father father แปลว่า คุณพ่อ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ F A T H E R father father คำต่อไปค่ะ Mother Mother แปลว่า คุณแม่ค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ M O T H E R Mother Mother ต่อไปนะคะเด็กๆ ความสัมพันธ์ในครอบครัวและคนรู้จักค่ะ เราไปดูคำศัพท์กันค่ะ Sister Sister แปลว่า พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ S I S T E R Sister Sister คำต่อไปค่ะ Brother Brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชาย เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ B R O T H E R Brother Brother คำต่อไปค่ะ Daughter Daughter แปลว่า ลูกสาวค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ D A U G H T E R Daughter Daughter คำต่อไปค่ะ Son Son แปลว่า ลูกชายค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ S O N Son Son ต่อไปค่ะ Uncle Uncle แปลว่า ลุง เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ U N C L E Uncle Uncle คำต่อไปค่ะ Aunt Aunt แปลว่า ป้าค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ A U N T Aunt Aunt คำต่อไปค่ะ Baby Baby แปลว่า เด็กทารก เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ B A B Y Baby Baby คำต่อไปค่ะ Pet pet แปลว่า สัตว์เลี้ยงค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ P E T pet pet คำต่อไปค่ะ cousin cousin แปลว่า ญาติค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ C O U S I N cousin cousin คำต่อไปค่ะ friend friend แปลว่า เพื่อนค่ะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ F R I E N D friend friend เป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนึงค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูแป้งนะคะ ดูความหมายนะคะ และดูรูปภาพด้วยค่ะ Grandfather grandfather แปลว่า คุณปู่หรือคุณตา Grandmother grandmother แปลว่า คุณย่าหรือคุณยาย Father father แปลว่า คุณพ่อ Mother mother แปลว่าคุณแม่ค่ะ Sister sister แปลว่า พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ Brother brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชายค่ะ Daughter daughter แปลว่า ลูกสาวค่ะ Son son แปลว่า ลูกชายค่ะ Uncle uncle แปลว่า ลุงค่ะ Aunt aunt แปลว่า ป้าค่ะ Baby baby แปลว่า เด็กทารกค่ะ Pet pet แปลว่า สัตว์เลี้ยงค่ะ Cousin cousin แปลว่า ญาติค่ะ Friend friend แปลว่า เพื่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้ เพื่อมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกทำ exercise กันดีกว่าเด็ก ไปกันเลย
เด็กๆ คะ เรามาฝึกทำ exercise กันค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ คุณครูแป้งกำหนดรูปภาพมาให้เด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆดูที่ตัวเลือกค่ะ รูปภาพที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆนะคะ ก็คือรูปภาพที่เด็กๆได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ เด็กๆดูข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆดูสัญลักษณ์นะคะ คุณครูแป้งชี้ไปที่รูปเด็กผู้ชาย ใช่ไหมคะ เด็กๆดูข้อ A ค่ะ sister B uncle C son หากเด็กๆไม่เข้าใจรูปภาพนะคะ เด็กๆดูที่ความหมายได้ค่ะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆบางคนทราบคำตอบแล้ว เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ C son แปลว่าลูกชายค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ หากเด็กๆไม่เข้าใจรูปภาพนะคะ เด็กๆสามารถดูความหมายได้ค่ะ A father B uncle C grandfather คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ C grandfather ค่ะ แปลว่าคุณปู่หรือคุณตา นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ หรือหากเด็กๆไม่เข้าใจรูปภาพ เด็กๆดูที่ความหมายค่ะ A aunt B daughter C brother คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ A aunt แปลว่า ป้าค่ะ เราไปดูข้อที่ 4 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 4 เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ หากเด็กๆไม่เข้าใจรูปภาพให้เด็กๆดูที่ความหมายค่ะ A grandfather B father C son คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคนไหนตอบ A คะ ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ father ค่ะ B father ค่ะ แปลว่า พ่อค่ะ เราไปดูข้อที่ 5 ค่ะ เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆดูที่ความหมายค่ะ A mother B sister C uncle คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ B ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนตอบ C ยกมือขึ้นค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ A mother แปลว่า แม่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Exercise ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ ที่คุณครูแป้งได้นำมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำกันอีกเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่ม English Exercise นะคะ เกรด 1 หน้าที่ 145 ถึงหน้าที่ 146 นะคะ หากเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายภาพ ส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ครั้งต่อไปคุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามกันนะคะ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันอีกทีในชั่วโมงหน้าค่ะ See you next time นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย.